สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทนายตั้มลั่นไม่ลบดัดแปลงข้อมูลคดีใจไม่สู้อย่ามาขอความช่วยเหลือ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าถ้าใครมาให้ผมช่วยทำคดีอะไรและผมขออนุญาตนำเรื่องลงเพจแล้วเป็นคดีดังขึ้นมาอยู่ดีๆมาขอให้ลบหรือดัดแปลงข้อมูลเพื่อเอาตัวรอดผมไม่ทำให้นะครับนายษิทราระบุต่อว่าเพจผมเน้นเรื่องจริงและขออนุญาตก่อนเผยแพร่เสมอจะอยู่ดีๆมากลัวมาขอลบบอกเลยผมไม่ทำให้ตัวผมเองก็เสี่ยงเปิดหน้าสู้มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือต้องรักษาถ้าใจไม่สู้จริงอย่ามาขอความช่วยเหลือจากผมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ